Wildtrak ขับ สี่ กับการตกแต่งธีมดำแดงอีกคันหนึ่งค่ะ นี่เลยคันนี้นะคะ Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อราคาตัวรถ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคายังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งธีมดำแดงยอดฮิตเลยค่ะ คันนี้แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเบลพาดูรอบคันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจาะกันทีละจุดเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นเครื่องไบเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ คันนี้นะคะ แต่งธีมดำแดงเตรียมส่งมอบไปดูกันเลยค่ะ ว่าเบลมีการตกแต่งอะไรให้กับตัวรถบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะด้านบนเนี่ยเรามีการใส่สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปฟิตทรงสูงทำเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดขอบดำแดงนะคะ ตัดขอบสีแดง ตรงกลางเป็นลายม้ามัสแตงสีแดงค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ เราก็มีการใส่กระจัง FORD ตัวหนังสือดำขอบแดง แล้วก็พ่นด้านบนเนี่ยให้เป็นสีแดงนะคะ รับกับในส่วนของชุดแต่งค่ะ กันชนด้านหน้าค่ะ กันชนนี้เราใส่เป็นกันชนเหล็ก HAMER นะคะ รุ่น King Series เวอร์ชันสอง ค่ะ ซึ่งคำว่า HAMER เนี่ยจะอยู่ตรงกลางเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของการเปลี่ยนกันชนได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ มาในรุ่นที่เป็นขับ สี่ หรือว่ารถที่เป็นรุ่นท็อปนั่นเองค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยเรามีการติดคิ้วซุ้มล้อ ซึ่งคิ้วซุ้มล้อนะคะ ต้องเข้าธีมนะ เราก็พ่นทำสีคิ้วซุ้มล้อเดิมๆ เนื้องานเขาเป็นสีดำด้านค่ะ อันนี้เราทำสีเป็นสีแดงนะคะ มาพร้อมกับหมุดเงินนั่นเองนะคะ สำหรับล้อยางคันนี้ค่ะ เราจัดทรงออฟโรดค่ะ ใส่เป็นยางขนาด oversize สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ยกความสูงตัวรถขึ้น สอง นิ้วค่ะ ก่อนจะไปที่อื่นนะ เราดูที่แม็กก่อน แม็กนะคะ คันนี้เราใส่เป็นแม็กออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ นะคะ ใช้เลือกเป็นแม็กสีดำขอบแดงนะคะ ความสูงตัวรถนอกจากเราจะยกให้มันมีมิติแล้วนะคะ แนะนำเลยรถที่ยกความสูงตัวรถขึ้น เปลี่ยนปีกนกด้วย ซึ่งคันนี้เราใส่ปีกนกแบรนด์ออปชั่นนั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ เราก็มีการติดสติกเกอร์เพิ่มลวดลายนะคะ ลายนี้ฮิตสุดๆเลยนะคะ โทนสีแดงทั้งคันนะคะ ขับไปไหนเด่นแน่นอนค่ะ ด้านบนนะคะ เราติดคิ้วกันสาดฟิล์มกรองแสงให้กับตัวรถเรียบร้อยนะคะสำหรับบันไดข้างเราก็มีการเปลี่ยนค่ะ บันไดข้างอันนี้เป็นงานของ TWI นะคะ ซึ่งงานเดิมๆของเขาเนี่ยเหมาะกับรถที่แต่งธีมดำแดงมากๆนะคะ เพราะว่าบันไดเนี่ยเขาก็มาโทนสีแดงแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สี่ จุดเลยนะคะสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยเพิ่มความสว่างในการก้าวขึ้นลงนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราใส่ roll bar ถอด roll bar เดิมออกค่ะ ซึ่ง sport bar เดิมของ Wildtrak เขามีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราต้องการความแข็งแรงนะ เปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กของ HAMER รุ่น Night Fury ค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี เป็นแบบ Full แอล อี ดี มีในขับ สี่ นะคะ แล้วก็ เราติดนะคะในส่วนของตัวฝาครอบกระบะค่ะ เป็นโทนดำแดงตัวหนังสืออะคริลิกแดงค่ะ กันชนท้ายเปลี่ยนนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ HAMER รุ่น Nova Series นะคะ รุ่น Nova เนี่ยเอกลักษณ์เขาก็คือมีห่วงสีแดงมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ชุดเหล็กรอบคันนะคะ โทนดำแดงนะ ถ้าพี่ๆอยากได้เป็นธีมสีอื่นนะคะ สามารถทักหาเบลที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า สำหรับวันนี้ฝากคลิปหล่อๆรถคันนี้ไว้อยากได้โทรหาเบลนะคะ